ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาชมเมืองบุรีรัมย์นะครับ ตอนกลางคืนนะครับบรรยากาศตอนกลางคืน นะว่าเป็นยังไงดูไฟแสงสีพอดีกล้องผมมันไม่สวยเท่าไหร่นะ ข้างหลังนะครับ ก็ออกดูสวยอยู่ครับ นะเป็นไฟแสงสี ว่าจะข้ามไปอยู่เกาะกลางก็นะรถมาเยอะนะครับรถมาเยอะเดี๋ยวไว้ก่อนครับ ถ่ายรูปอีกวิวหนึ่งนะครับด้านหลังนี่ครับเป็นฉัตร สวยมากครับผมเดี๋ยวต้องข้ามถนนไปครับแล้วข้ามถนนไปนะครับแป๊บเดียว อันที่จะข้ามถนนไปนะครับก็เป็น บริเวณลานพระบรม ราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก มหาราชของรัชกาลที่ 1นะครับที่เป็นฉัตรนี้ก็คือเป็น พูดง่ายๆก็คือชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ร่วมกันปิดทอง นะฉัตรจำลอง 9 ชั้น ฉัตรที่เห็นนี้ก็คือมีจำนวนทั้งหมด 360 ต้นนะครับก็คือรอบๆบริเวณ นะครับ ก็คือบรรยากาศนะไฟแสงสีนะครับก็ดูแล้ว ดูสวยงามนะครับก็ดีผมไป เที่ยวไปอบรมในจังหวัดบุรีรัมย์นะก็เลยเห็นความสวยงามในส่วนนี้ ก็เลยอยากให้ ทุกท่านที่เห็นได้มาชม หรือใครที่ไปจังหวัด บุรีรัมย์ได้ไปชมได้ไปถ่ายภาพนะครับบรรยากาศก็คือ เป็นไฟแสงสีนะที่ประดับประดานะสวยงามนะครับตัวนี้ อยากให้ไปดูอยากให้ไปชมด้วยตัวเองนะครับก็คือถ้าดูด้วยภาพแล้วก็คือ มันคงไม่มีความสุขเท่าที่เราไป ถ่ายภาพเองนะครับแล้วก็ได้สัมผัส ได้อยู่ใกล้ นะสิ่งนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการไปนะครับ ตัวนี้ก็คือบรรยากาศนะโดยทั่วไปก็คือ จะเป็นต้นฉัตรนะสัตว์ ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจของชาวจังหวัดบุรีรัมย์ นะ ตอนนี้ก็ฝากชมบรรยากาศไปนะครับผมก็ถ่าย ตัวนี้ก็จะมีประชาชนในบางส่วนนะก็คือในหลง ก็คือชอบ ในแสงไฟ หรือความสวยงามของฉัตรนะตอนนี้ก็พากันมา ถ่ายรูปนะหลายคนมากันมาถ่ายรูปนะครับ ตัวนี้ก็คือมันจะมีภาพบางส่วนหรือวิดีโอบางส่วนที่ไป พบไปเจอบางท่านที่ถ่ายรูปแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้เป็นใต้ฐานอนุสาวรีย์นะก็จะมีภาพนะอาจจะเป็นภาพประวัติ ของจังหวัดบุรีรัมย์ตัวนี้ผมไม่ได้ศึกษาข้อมูลมาก็ขออภัยนะครับ ก็เลยถ่ายไว้ให้ดูนะครับของ ชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะ ก็ถ้าข้อมูลอะไรผิดพลาดนะก็ขออภัยณที่นี้ แต่ตัวนี้ก็คือ เป็นภาพที่ถ่ายในสถานที่จริงนะครับ แต่ว่าภาพตัวนี้ก็คือไม่สามารถบรรยายได้ว่า เป็นภาพที่ เป็นมาอย่างไร แต่ที่ให้เห็นนะก็คือเป็นภาพที่เป็นภาพนูนนะเป็นภาพนูนต่ำ นะก็คือมีช้างมี ประชาชน มีราษฎรนะครับ ตัวนี้ นะ เนี่ยเป็นบริเวณรอบๆนะครับฉัตรนะครับ สวยงามมากนะครับ สวยงามมาก อยากให้ไปดูไปชมด้วยตัวเองนะครับ ที่ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชของรัชกาลที่ 1นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อนำคลิปใหม่ๆ เสนอในเรื่องราวต่อไปขอบคุณครับผม